คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็มาอยู่กับมุกกี้ Channel อีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมเข้ามาแล้วเหมือนเดิมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้มุกด้วยนะ เวลาที่มุกอัปเดตคลิปจะได้ไม่พลาดชมคลิปของมุกเนาะ วันนี้เราอยู่ที่เกมนี้คุณผู้ชม
Okay.
bonanza gold นะ เราพกทุนมาที่ สองพัน เนาะก่อนอื่นพาดูตารางการจ่ายก่อนละกัน ตารางการจ่ายก็เรียงตามนี้นะคุณผู้ชมด้านบนจ่ายมากสุด ส่วนสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนี้คือจ่ายน้อยสุดเนาะ ส่วนระเบิดนี้น่าจะเป็น scatter แล้วก็โอ้โหเขาสามารถลุ้นได้คูณหนึ่งร้อยเลยเหรอ โอ้โหสุดยอดคือเกมนี้สามารถลุ้นตัวคูณได้นั่นเองนะคุณผู้ชมและที่สำคัญเขาสามารถซื้อ free spin ได้ด้วย ก่อนอื่นมุกขอดูก่อนว่า อ๋อ ต่ำสุดซื้อได้ที่ราคาหกร้อยนะคุณผู้ชม ก่อนอื่นมุกขอซื้อในราคาหกร้อยให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนละกันนะว่าจะเป็นยังไง ไปเริ่มกันเลยไหมไปเริ่มกันเลยไหมเริ่มเลย เข้ามาแล้วก็ถ้ากดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดอีกกดหนึ่งก็คือกดไลค์แฟนเพจของมุกด้วยนะคุณผู้ชม ไปเลย แฟนเพจของมุกถ้าใครไปไม่ถูกก็มีลิงก์ด้านล่างให้ตามไปนะคุณผู้ชมระเบิดตุ้มตุ้ม หุยคูณยี่สิบห้าคุณผู้ชม หู แป๊บเดียวอะ superb ปะเนี่ย อันนี้อ่านว่า superb ไหม <laughs> หุยคุณผู้ชมคือเกมนี้น่ะโอเคอยู่นะ ระเบิดไปแล้วอะตอนนี้ superb ไปแล้วอะ superb แล้วอะ บวกมาสามร้อยกับอีกเจ็ดนะคุณผู้ชม เกมนี้มุกคิดว่ารายจ่ายน่าจะคล้ายๆกับสวีทโบนันซ่า แบบนี้คุณผู้ชมแล้วเขาก็จะระเบิดตุ้ม โหคูณแปดนี่ไงมาแล้วตัวคูณโอ้คูณยี่สิบไปแล้วคุณผู้ชม แตกต่อไม่รอแล้วนะ ตริง โอ้ตอนนี้คูณยี่สิบไปแล้วบวกมาอีกเป็น superb อีกขออนุญาตกดเลยนะคุณผู้ชมกดไปเลยบวกมาอีกสามร้อยห้าสิบสี่คุณผู้ชม คุณผู้ชมคุณผู้ชมอะไรจะดีขนาดนี้ ก็คือเหมือนสัญลักษณ์นี้ต้องมาเหมือนกันมุกไม่แน่ใจนะว่ากี่ตัวน่าจะแปดคล้ายๆกับสวีทโบนันซ่า อีกสามครั้งอูคูณยี่สิบห้า ผ่านไปได้ยังไงครั้งสุดท้าย ตูมตัวคูณไปไหนนี่ไงคูณสิบห้ามาแล้ว โอ้บวกมาอีกสองร้อยยี่สิบห้าเป็นเป็นเมกานะคุณผู้ชม กดไปเลยโอ้ สุด ก็คือเราซื้อในราคาหกร้อยนะคุณผู้ชมได้กำไรมา สามร้อยแปดสิบมุกว่าโอเค โอเคเดี๋ยวมุกจะลองซื้ออีกหนึ่งราคาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะว่า ซื้อในราคา หนึ่งพัน เนี่ยจะแตกต่างกันหรือเปล่านะคะนะคะนะคะกดไปเลยคุณผู้ชม มุกบอกเลยว่าคลิปนี้กดสาธุเก้าเก้าให้มุกด้วย <laughs> ปกติถ้ามุกซื้อ free spin อะมุกจะพกพกมาเยอะนะ แต่วันนี้ก็ เอามาแค่นี้ เพราะว่า สิ้นเดือนแล้วไงคุณผู้ชม <laughs> ก็ยังเอ้าบวกอีกห้า free spin คุณผู้ชม เฮ้ย แต่ตอนนี้ตัวคูณไม่มานะเนี่ย ตัวคูณ ติ่ง นี่คูณยี่สิบแล้วตอนนี้ ไหลลงมาอีก นี่นี่ม่วงๆต่อได้ปะนี่ ม่วงๆยังไม่ได้ ม่วงๆต่อ เออระเบิดตุ้ม เฮ้ยคุณผู้ชมตัวนี้เชียร์มันมาก คุณผู้ชมเราได้คูณยี่สิบห้า บวกมา หนึ่งพันสามร้อย เป็น sensational คุณผู้ชม มุกขอชื่นชมตรงนี้ก่อนละกัน มุกจะไม่ขอกดผ่านตรงนี้ไปนะคุณผู้ชม ซึ่งมุกปล่อยให้มันผ่านไปไม่ได้ เราขอนั่งชื่นชมตรงนี้ก่อน ดี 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 <laughs> โอ้ สุด สุด ไหลไปเลย ไหลไปเลย เดี๋ยวมุกจิบน้ำรอนะคุณผู้ชม ขออนุญาตกินน้ำนะ อืม ดี พรื้ว่าพรื้ว่าพรื้ <laughs> บวกมา หนึ่งพันสามร้อย ก็โอเค มุกว่าโอเคอยู่ อ้าว ตัวคูณหายทีเนี้ย เพิ่งชมไปหมาดๆเลยนะ หัวใจอย่างนั้นแหละ ตัวคูณไปไหนล่ะ อ้าว ตัวคูณหายแล้วเนี่ย ตัวคูณหายไปไหน คูณสิบ อย่างนั้นแหละไหลลงมาต่อ โอ้ได้คูณสิบเองเหรอ ผมบอกมายี่สิบห้า ไปต่อ อีกห้าครั้งนะขอแจมๆนะ แจมๆนะ หัวใจระเบิดมา สีม่วงระเบิดมาสีน้ำแข็งน้ำแข็ง เออ ตัวคูณหายไปไหนเนี่ย คุณผู้ชมนี่คูณสิบลงมาแล้วโอเค ก็ยังดีได้คูณสิบนะคุณผู้ชม เกือบเกือบไปแล้วบวกมาอีกสามร้อยสี่สิบห้าไปต่ออีกสามครั้งตอนนี้โหคูณยี่สิบ เธอปล่อยผ่านคูณยี่สิบเราไปได้ไง ทำไมเธอทำกับเราแบบนี้ สีฟ้าต่อแล้วตัวคูณไปไหน ตัวคูณ <laughs> ฮัลโหล เอ้า โหคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรก็ยังถือว่าโอเคอยู่กำไรอยู่ โอ้โห สูตรมุกคิดว่าสำหรับเกมนี้น่ะ แบบเหมือนได้กลับไปพอหอมปากหอมคอมุกคิดว่าโอเคแล้วเนาะ เราถือมา สองพัน ใช่ไหมกลับไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย มุกคิดว่า เอาไว้เป็นประมาณนี้ดีกว่านะคะ ถือว่าได้มาเล่นเกมให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ ถ้าใครที่อยากร่วมสนุกก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปร่วมสนุกกันได้นะ สำหรับวันนี้มุกขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย